ฝนเริ่มโปรยลงมากลิ่นดินชื้นลอยเข้าจมูกเสียงฟ้าร้องดังสะท้อนก้องไปทั่วตึกสูง ลินเดินฝ่าความมืดทางเดินบนดาดฟ้าเปียกชื้นจนรองเท้าลื่นเล็กน้อย เธอกอดโทรศัพท์แน่นข้อความจากคนจ้างงานยังคงติดตา คืนนี้ต้องทำให้เขาหลงรักให้ได้ ใจเธอเต้นแรงเหงื่อซึมออกแม้ฝนจะเย็นเฉียบ ศิลปินหนุ่มยืนอยู่ข้างประตูดาดฟ้าไฟนีออนกระพริบเหนือศีรษะเงาใบหน้าของเขาสลับกับแสงวูบวาบจนดูคล้ายภาพฝัน ลมแรงพัดผ่านทำให้เสียงเมืองด้านล่างถูกกลืนหายไปเธอได้ยินเพียงเสียงลมหายใจของตัวเอง เขาหันมามองดวงตาคมวาวเหมือนจะมองทะลุเข้าไปในใจ ลินพยายามฝืนยิ้มแต่ร่างกายสั่นเล็กน้อยความจริงบางอย่างเหมือนจะถูกเปิดเผยในอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้า เสียงประตูเหล็กด้านหลังปิดลงกระทันหันเสียงโลหะกระแทกทำให้ทั้งคู่สะดุ้ง ความเงียบปกคลุมรอบตัวเหมือนทุกสิ่งรอคอยบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น เธอเริ่มก้าวถอยหลังแต่ฝ่าเท้าเหยียบน้ำจนเกิดเสียงกระชอกก้องไปทั่ว เขาเดินเข้ามาใกล้แสงไฟสะท้อนดวงตาที่เต็มไปด้วยอารมณ์ยากจะคาดเดา หัวใจเธอเต้นแรงขึ้นทุกทีจนเหมือนจะหลุดออกจากอกในชั่วขณะนี้ ลินรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่างเหมือนมีแม่เหล็ก invisible ดึงเธอเข้าใกล้เขาโดยไม่อาจห้าม ฝนกระหน่ำลงมาแรงขึ้นเสียงน้ำกระแทกพื้นดาดฟ้าดังชัดทุกฝีเท้า เขายืนใกล้จนเธอสัมผัสกลิ่นน้ำหอมอ่อนๆปนกลิ่นฝนความอบอุ่นจากร่างกายเขาแผ่เข้ามา ลินพยายามถอนหายใจลมหายใจผสมกับความตื่นตระหนกและความปรารถนา ทันใดนั้นมือของเขาก็แตะเบาๆที่แขนเธอเย็นชาแต่หนักแน่น หัวใจเธอแทบหยุดเต้นรู้สึกเหมือนทุกอย่างรอบตัวหยุดชั่วขณะ สายฝนเหมือนหยุดลงชั่วคราวแสงไฟนีออนสว่างขึ้นเพียงเสี้ยววินาที สายตาของเขาสบกับเธอเหมือนจะบอกบางอย่างที่ไม่เคยพูด ความรู้สึกที่ซ่อนลึกอยู่ในใจของเธอเริ่มปะทุแต่ในเวลาเดียวกันความกลัวก็แทรกซึมเข้ามา ลินก้าวถอยหลังอีกครั้งแต่เท้าเธอกระแทกพื้นลื่นเสียงร้องเงียบเล็ดลอดออกจากปาก เขาโน้มตัวเข้ามาใกล้ทุกวินาทีเหมือนเวลาช้าลง และทันใดนั้นลมพัดแรงจนประตูเหล็กเปิดกว้างทำให้เธอรู้สึกถึงช่องว่างระหว่างความปลอดภัยกับความเสี่ยง ลินมองรอบตัวเห็นเงามืดที่ซ่อนอยู่มุมดาดฟ้าทำให้หัวใจเธอแทบหยุดเต้นอีกครั้ง สายฝนสายตาและแรงดึงของเขากลายเป็นสิ่งที่ทำให้เธอไม่รู้ว่าควรหนีหรือยอมตกลงไปในความรู้สึกนี้ ความตึงเครียดพุ่งขึ้นสูงจนเหมือนทุกอย่างกำลังจะระเบิดออกมาในชั่วพริบตาเดียว ลินกลืนน้ำลายอย่างยากลำบากเสียงฝนกระแทกหลังคาเหมือนตีกลองเรียกสติ มือของเขายังคงอยู่บนแขนเธออบอุ่นและหนักแน่นจนทำให้เธอแทบจะยืนไม่อยู่ สายตาของเขามองลึกเข้าไปในใจเธอเหมือนอ่านทุกความคิดที่ซ่อนอยู่ หัวใจเธอเต้นรัวจนได้ยินเสียงเองภายในอกเต็มไปด้วยความกลัวและความปรารถนาที่ผสมปนเป ฝนเริ่มซัดแรงขึ้นอีกครั้งน้ำสาดเข้าหน้าลินรู้สึกเย็นชาแต่กลับกระตุ้นประสาททุกประการ เขาก้าวเข้ามาใกล้จนเธอแทบหายใจไม่ออกกลิ่นน้ำฝนและกลิ่นน้ำหอมปะปนกันจนทำให้เวียนหัว เสียงฟ้าร้องดังก้องเหมือนเตือนถึงบางสิ่งที่กำลังจะเกิด ลินมองรอบตัวเห็นเงามืดที่เคลื่อนไหวช้าๆใกล้ประตูดาดฟ้าความตื่นตระหนกทำให้เธอคิดไม่ออกว่าจะทำอย่างไร แต่สายตาของเขายังคงตรึงเธอไว้ไม่ให้เธอก้าวหนี ในวินาทีที่ฝนสาดแรงสุดเขาโน้มตัวเข้ามาใกล้มากขึ้นใบหน้าของเขาใกล้จนแทบสัมผัสได้ ลินรู้สึกได้ถึงแรงดึงภายในใจตัวเองและความจริงที่ซ่อนอยู่เริ่มเปิดเผย ร่างกายของเธอสั่นสะท้านเธอไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะความกลัวหรือความรู้สึกที่แท้จริง และในเสี้ยววินาทีหนึ่งทุกอย่างเงียบสงัดฝนหัวใจความตึงเครียดทุกสิ่งหยุดชั่วขณะ แล้วเขาพูดเบาๆด้วยเสียงทุ้มต่ำที่สั่นสะท้านไปทั่วร่าง ความลับบางอย่างกำลังรอให้เปิดเผยและลินรู้ดีว่าไม่มีทางถอยหลังได้อีกต่อไป เขาเอ่ยชื่อเธอช้าๆน้ำเสียงเต็มไปด้วยความจริงจังและอารมณ์บางอย่างที่ลึกซึ้ง ลินมองเข้าไปในดวงตาเขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน ฝนสาดลงแรงขึ้นอีกครั้งทำให้เส้นผมเปียกชุ่มติดใบหน้าแต่เธอกลับไม่สนใจ มือของเขายังแตะแขนเธออย่างมั่นคงลมพัดแรงจนเสื้อผ้าเปียกแนบร่างแต่หัวใจเธอกลับร้อนขึ้นทุกที ความเงียบปกคลุมรอบตัวพื้นที่ดาดฟ้าเหมือนถูกตัดขาดจากโลกภายนอก สายตาของเขาสื่อสารบางสิ่งที่ลินไม่เคยได้ยินมาก่อนความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ในใจเธอเริ่มตอบสนอง ร่างกายเธอสั่นสะท้านทั้งจากความกลัวและแรงดึงดูดที่ไม่อาจต้าน ฝนยังคงตกลงมาไม่หยุดน้ำกระเซ็นบนพื้นโลหะทำให้เกิดเสียงก้องสะท้อนรอบดาดฟ้า เขาโน้มตัวเข้ามาใกล้เธอสัมผัสได้ถึงลมหายใจที่ร้อนแรงปะทะกับผิวหน้า ลินพยายามถอนหายใจแต่ลมหายใจของเธอกลับติดขัดหัวใจเหมือนจะกระเด็นออกจากอก ทันใดนั้นเงามืดจากมุมดาดฟ้าก้าวเข้ามาใกล้เสียงฝีเท้าดังก้องในอากาศ ความตึงเครียดเพิ่มสูงขึ้นอย่างไม่อาจควบคุมสายฝนเสียงฟ้าและความใกล้ชิดของเขากลายเป็นพายุที่โหมกระหน่ำในใจเธอ ลินรู้ตัวว่าชั่วขณะนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้วและไม่มีทางย้อนกลับ เงามืดก้าวเข้ามาใกล้ชัดเจนลินรู้สึกถึงลมหายใจร้อนผสมกับฝนและกลิ่นโลหะบางเบา เขายังคงยืนใกล้เงยหน้ามองเธอเหมือนรอคำตอบที่ไม่ต้องพูด ลินยืนแข็งทื่อร่างกายสั่นสะท้านทั้งจากความหวาดกลัวและความปรารถนาที่เธอไม่เข้าใจ เสียงฝนกระแทกพื้นดาดฟ้าดังชัดทุกก้าวเงามืดด้านหลังเคลื่อนเข้ามาใกล้ทุกที เขาจับมือเธอไว้แน่นสายตาเต็มไปด้วยความห่วงใยและความจริงใจ หัวใจเธอเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิดรู้สึกเหมือนเวลาหยุดหมุน ร่างกายเธอเย็นชาจากฝนแต่หัวใจกลับร้อนขึ้นทุกวินาที เงามืดด้านหลังยืนอยู่ใกล้จนเธอเห็นร่างสูงชัดเจน แต่ยังไม่ทันได้หันไป เขาโน้มตัวเข้ามาใกล้จนใบหน้าของเขาแทบสัมผัสกับเธอ ลินรู้สึกถึงแรงดึงภายในใจตัวเองและความจริงที่เธอพยายามปกปิดเริ่มเผยออก เสียงฟ้าร้องและฝนกระหน่ำรอบตัวกลายเป็นฉากหลังของความตึงเครียดที่เกือบทนไม่ไหว ทุกอย่างเหมือนรอให้เกิดเหตุการณ์ที่จะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล เธอหายใจติดขัดเหมือนทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและแรงปรารถนา และในวินาทีนั้นเองเขาพูดเบาๆด้วยน้ำเสียงที่สั่นสะท้าน คำพูดของเขาทำให้ลินรู้ว่าไม่มีหนทางถอยหลังและทุกอย่างกำลังจะเปิดเผย ลิน ฉันรู้ว่าทุกอย่างไม่ง่ายสำหรับเธอ น้ำเสียงเขาเต็มไปด้วยความจริงใจและแรงดึงดูด ลินกระพริบตามองเขาด้วยความสับสนหัวใจเต้นรัวจนแทบฟังไม่ได้ ฝนยังคงตกลงมาแรงเสียงน้ำกระแทกพื้นโลหะทำให้ทุกก้าวยิ่งตึงเครียด เขาเอื้อมมือมาปาดน้ำฝนออกจากใบหน้าเธอชั่วขณะนั้นความเย็นชากลายเป็นความอบอุ่น ลินรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหายไปเหลือเพียงสองคนกลางสายฝน แต่เงามืดด้านหลังยังเคลื่อนไหวใกล้เข้ามาทำให้เธอกลัวจนขาแทบทรุด เขาจับมือเธอไว้แน่นสายตาเต็มไปด้วยความมั่นคงและความห่วงใย หัวใจลินเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมาแต่ร่างกายกลับหยุดชั่วขณะเหมือนถูกรั้งไว้ ฝนกระหน่ำแรงขึ้นอีกครั้งน้ำสาดเข้าหน้าเธอรู้สึกถึงความสับสนระหว่างความกลัวและแรงดึงดูด เขาเอ่ยเสียงต่ำอีกครั้งไม่ต้องกลัวลินฉันอยู่ตรงนี้กับเธอ ความจริงใจของเขาส่งผ่านทุกสัมผัสร่างกายเธอสั่นสะท้านด้วยอารมณ์ที่ซับซ้อน เงามืดด้านหลังหยุดอยู่ครู่หนึ่งเหมือนรอคำสั่งหรือรอให้เหตุการณ์คลี่คลาย ลินรู้ว่าเธอต้องตัดสินใจว่าจะหนีหรือยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า หัวใจเธอเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิดและสายฝนก็ยังคงโปรยปรายไม่หยุด ทุกอย่างอยู่ในชั่วพริบตาเดียวทุกการเคลื่อนไหวทุกสายตาทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความตึงเครียดและแรงดึงดูด ลินกัดริมฝีปากกับมือแน่นรู้สึกถึงแรงดึงใจตัวเองที่ไม่อาจต้าน เขาโน้มตัวเข้ามาใกล้มากขึ้นลมหายใจร้อนผสมกับกลิ่นฝนและน้ำหอมเข้ามาเต็มปอด สายตาของเขาไม่ละจากเธอราวกับจะสื่อสารทุกความรู้สึกโดยไม่ต้องใช้คำพูด ฝนสาดแรงจนเปียกหมดแต่เธอกลับไม่สนใจร่างกายทั้งตัวเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความปรารถนา เสียงฟ้าร้องเหมือนตอกย้ำความตึงเครียดรอบตัวทุกอย่างเหมือนรอคอยบางสิ่งที่จะเกิดขึ้น เงามืดด้านหลังยังคงอยู่ใกล้แต่สายตาของเขายังคงตรึงเธอไว้ไม่ให้หันไป เขาเอื้อมมือมาปัดเส้นผมเปียกออกจากใบหน้าลินรู้สึกถึงความอบอุ่นที่แทรกเข้าไปในใจ หัวใจเธอเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกจากอกความกลัวและแรงดึงดูดปะปนกันจนแทบควบคุมไม่ได้ เขาเอ่ยเสียงเบาๆฉันไม่ทิ้งเธอลินไม่ว่าฝนจะตกแรงแค่ไหน ลมแรงพัดเข้ามาทำให้เสื้อผ้าเปียกแน่กับร่างแต่หัวใจเธอกลับร้อนแรงจนรู้สึกแทบระเบิด เธอรู้สึกถึงสายตาของเขาที่จับจ้องทุกการเคลื่อนไหวเหมือนโลกนี้เหลือเพียงแค่สองคน และในวินาทีนั้นเองเธอสัมผัสได้ว่าทุกสิ่งกำลังเปลี่ยนไปไม่มีทางหวนกลับ ความตึงเครียดฝนสายตาและแรงดึงดูดกลายเป็นพายุที่โหมกระหน่ำในใจเธอ ลินรู้ว่าชีวิตเธอในชั่วขณะนี้ถูกผลักเข้าสู่จุดเปลี่ยนที่จะไม่มีวันเหมือนเดิม ลินกระพริบตามองเขาอย่างไม่เข้าใจหัวใจตัวเองเสียงฝนกระแทกพื้นโลหะดังก้องในใจ เขาเอื้อมมือมาจับมือเธอแน่นขึ้นอุ่นและหนักแน่นจนเธอแทบละลาย สายตาของเขาเต็มไปด้วยความจริงใจและแรงดึงดูดที่ทำให้เธอหยุดหายใจ เงามืดด้านหลังขยับช้าๆเหมือนตรวจสอบความเคลื่อนไหวแต่ไม่กล้าก้าวเข้ามาใกล้ ลินรู้สึกเหมือนเวลาหยุดหมุนหัวใจเต้นแรงจนเกือบจะระเบิดร่างกายเต็มไปด้วยความสับสนระหว่างความกลัวและความปรารถนา ฝนสาดลงมาแรงขึ้นอีกครั้งน้ำเย็นชุ่มเต็มใบหน้าแต่กลับปลุกความรู้สึกบางอย่างในใจเธอ เขาโน้มตัวเข้ามาใกล้ใบหน้าของเขาใกล้จนเธอสัมผัสได้ถึงลมหายใจ ลินรู้สึกถึงแรงดึงดูดที่ไม่อาจต้านร่างกายตอบสนองทุกสัมผัสของเขา และในวินาทีที่หัวใจเธอแทบหยุดเต้นเขาเอ่ยเสียงเบาเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความมั่นใจ ลินฉันอยู่ตรงนี้กับเธอไม่มีใครทำร้ายเธอได้ เสียงฝนเสียงฟ้าและสายตาของเขารวมเป็นหนึ่งเดียวทำให้เธอรู้สึกถึงความปลอดภัยและแรงดึงดูดที่ท่วมท้น หัวใจลินเริ่มสงบลงเล็กน้อยแต่ความตึงเครียดและความลึกลับยังคงก่อตัวอยู่รอบตัว เธอรู้ว่าทุกอย่างกำลังเปลี่ยนไปและในไม่ช้า ชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ลินมองเขาอย่างจับจ้องรู้สึกถึงแรงดึงใจตัวเองที่ยากจะต้าน ฝนยังคงโปรยปรายน้ำสาดเข้าหน้าและผมเปียกจนแนบใบหน้าแต่หัวใจเธอกลับร้อนแรง เขาเอื้อมมือปัดหยดน้ำฝนออกจากแก้มลมหายใจร้อนผ่านใบหน้าทำให้เธอสั่นสะท้าน สายตาของเขามองตรงเข้าตาเธอราวกับจะสื่อทุกความรู้สึกโดยไม่ต้องเอ่ยคำเงามืดด้านหลังยังคงเฝ้ามองแต่ไม่ได้เข้ามาใกล้ทำให้ลินรู้สึกทั้งปลอดภัยและหวาดระแวง หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบฟังไม่ได้รู้สึกถึงความกลัวและความปรารถนาที่ปะปนกันอย่างไม่อาจแยก เขาก้าวเข้ามาอีกขั้นร่างกายใกล้จนแทบสัมผัสได้ถึงทุกลมหายใจ ลินรู้สึกแรงดึงภายในใจตัวเองเหมือนจะดึงเธอเข้าไปใกล้เขาโดยอัตโนมัติ ฝนสาดแรงขึ้นน้ำกระเซ็นทั่วร่างแต่กลับทำให้ทุกความรู้สึกชัดเจนและเข้มข้นยิ่งขึ้น เขาพูดเสียงต่ำแต่มั่นคงฉันอยู่ตรงนี้เธอไม่ต้องกลัว ความอบอุ่นจากคำพูดและสัมผัสของเขาแทรกเข้าไปในใจลินรู้ว่าไม่มีทางถอยกลับ ร่างกายและหัวใจเธอถูกผลักเข้าสู่จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญทุกลมหายใจทุกการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยความตึงเครียดและแรงดึงดูด และในวินาทีนั้นเองเธอรู้ชัดเจนว่าชีวิตของเธอกำลังเปลี่ยนไปตลอดกาล ลินสูดลมหายใจลึกๆฝนเริ่มซาลงแสงไฟนีออนสะท้อนบนพื้นเปียกทำให้ดาดฟ้าดูสวยงามราวภาพฝัน เขายิ้มอย่างอ่อนโยนจับมือเธอไว้แน่นแต่มั่นคงราวกับสัญญาว่าจะไม่ปล่อยไปไหน เธอรู้สึกถึงความอบอุ่นที่แทรกเข้าไปในใจทุกความกลัวเริ่มละลายไปในสายฝน สายตาของทั้งคู่สบกันเป็นเวลานานเงียบแต่เต็มไปด้วยความเข้าใจและความจริงใจ ฝนหยุดตกแสงดาวเริ่มส่องผ่านเมฆบางๆลินรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบสงบลงรอบตัว เขาพูดเบาๆไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉันอยู่ตรงนี้กับเธอ ลินยิ้มน้ำตาไหลรินแต่เป็นน้ำตาแห่งความโล่งใจและความสุข เธอจับมือเขาแน่นทั้งสองก้าวลงจากดาดฟ้าไปพร้อมกันรู้สึกว่าชีวิตได้เริ่มบทใหม่ ความตึงเครียดความกลัวและฝนทั้งหมดกลายเป็นเพียงความทรงจำที่ทำให้เธอเข้มแข็งและพร้อมเปิดใจ และครั้งแรกในรอบหลายเดือนลินรู้สึกว่าตัวเองสามารถเชื่อใจและรักอย่างเต็มหัวใจได้ เรื่องราวของเธอจบลงด้วยความสงบแต่หัวใจยังคงเต้นแรงด้วยความหวังและความรักที่เริ่มผลิบาน